สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะคลิปนี้จะพาทุกคนไปดู 5 สินค้าดิจิตอลที่เริ่มได้ภายใน 1 วัน ซึ่งจริงๆนะ นักเรียนจะชอบถามว่าต้องเรียนนานเท่าไหร่ถึงจะทำได้เลย คลิปนี้บอกเลยว่า 5 สินค้านี้คุณเริ่มต้นได้เลยและทำเสร็จภายใน 1 วัน ขอแค่คุณมีเวลา 1 วันที่จะเริ่มทำงาน แล้วก็ให้มันเสร็จจบจนคุณส่งงานขายได้ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างซึ่งป๊อบเลือกมาให้แล้วว่ามันง่ายแล้วก็ตลาดอ่ะมันยังขายได้อีก โอ้อะไปดูกัน อ่ะมาจ้ะนี่คือ 5 สินค้าดิจิตอลนะคะ ที่เราเริ่มได้เลยมือใหม่ step แรกก่อนอันแรกที่อันเนี้ยเป็นสินค้าที่เขาเรียกว่า อมตะตลอดกาล อมตะตลอดกาลเลยถ้าเป็นสาย planner ไม่ว่าจะเป็นtracker ไม่ว่าจะเป็น to do list พวกเนี้ยคือสิ่งที่คุณเริ่มต้นได้เลยอ่ะแล้วคุณใช้อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะคะก็คือ ข้อแรกก่อน ให้ ChatGPT ค่ะช่วยคิดหัวข้อ ให้ ChatGPT ช่วยคิดหัวข้อทำโครงสร้าง ทำโครงสร้างอย่างเช่นto do list มีอะไรบ้างto do list ทำแบบไหนได้บ้างอันนี้ให้เขาคิดหัวข้อพอเขาคิดหัวข้อมาให้คุณเสร็จเขาจะใส่แบบว่ามี detail ตึ้ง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 คุณก็จบท้าย ช่วยทำตัวอย่างให้ดูหน่อยเดี๋ยวเขาจะทำตัวอย่างให้คุณดูค่ะพอเราได้ตัวอย่างนั้นมาเสร็จมีอยู่2 way คือเอาตัวอย่างนั้นไปส่งเลยกับอีก way หนึ่งก็คือไปที่ Canva แล้วก็ให้ Canva เริ่มเอาเหมือนเราเอางานของเราอะค่ะไปเป็นตัวอย่างบน Canva แล้วเราก็ไปจบงานที่ Canva เป็นแบบนั้นก็ได้แล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนก็เริ่มแบบนั้นนะคะแล้วขายที่ไหนอ่ะที่แน่ๆ Etsy ค่ะคุณเริ่มที่ Etsy ได้เลยจริงๆในเนี้ยเขาอะแนะนำคุณ3แบบมี Etsy มี Gumroad มีเว็บไซต์ของตัวเองแต่ถ้าเอาง่ายที่สุดก็เริ่มที่ Etsy จ้ะโอเคนะอ่ะข้อ2สินค้าที่2อันเนี้ยป๊อป เคยสอนแล้วด้วยหน้าเพจโอ้ affirmation card หรือชุดคำพูดพลังงานซึ่งฝรั่งเขานิยมมากนะอันนี้คือบอกเลยว่าเธอควรจะต้อง ไปดูตลาดก่อนก็ได้ป๊อปเคยทำคลิปไว้ให้แล้วไว้เดี๋ยวป๊อปจะมาสอนอีก เอาเป็นว่าถ้าสนใจหรือว่าคุณเป็นสาย inner กับพลังงานอยู่แล้วป๊อปก็แนะนำค่ะว่าให้คุณมาทำaffirmation card หรือ oracle card oracle card กับ affirmation card เนี่ยต่างกันนะแต่ว่าคุณขายเป็น product เดียวกันในร้านเดียวกันได้เอาง่ายๆถ้าคุณอินเรื่อง affirmation card คุณจะเข้าใจเรื่อง oracle card แต่ถ้าคุณยังไม่อินคุณเอาแค่ affirmation card ก่อนเพราะมันง่ายค่ะมันมีแค่เทคคำพูดเองแล้วคุณก็แค่ทำให้มันเป็นการ์ดเป็นแผ่นการ์ดอะเหมือนแผ่นไพ่อะ แล้วก็เอาไปขายที่ Etsy เหมือนเดิมนี่ อันนี้ก็คือเราให้ ChatGPT ค่ะ เขาช่วยเขียน affirmation แล้วคุณจะไปจบงานที่ Canva ก็ได้ หรือถ้าอย่างของป๊อปเนี่ย ป๊อปเป็นสายขี้เกียจใช่ไหม ป๊อปก็จะให้ ChatGPT ขึ้นไอเดียมาเลยว่าขอไอเดียสำหรับการขายงาน affirmation card ที่ Etsy หน่อย ไม่กี่ธีมทำธีมมาให้ด้วยเอา10ธีมอย่างเงี้ย แล้วพอเขาคิดธีมมาให้คุณอ่ะ คุณก็เอาในแต่ละธีมนั้นอ่ะ ไปแตกไอเดียต่อ แล้วให้ ChatGPT ค่ะ ออกแบบหรือดีไซน์ออกมาให้เพิ่ม แต่ถ้าไม่ get นะ ไม่อยากวุ่นวายกับการสั่ง AI เยอะ คุณก็เอาไอเดียของ ChatGPT ค่ะ ไปจบงานที่ Canva Canva จะเป็นแหล่งสุดท้ายสำหรับการทำไฟล์ finish ไฟล์ finish คือไฟล์ที่เราจะส่งขายค่ะ แต่ถ้าต้องใส่ mock up ด้วยหรือใส่ภาพ Presentation ที่ป๊อบใช้คำว่า Presentation เนี่ย ก็คือภาพที่โชว์งานบนหน้าแรกของเว็บไซต์เราก็ใช้ Canva ทำให้มันจบไปเลย อันนี้ก็จะดูซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ตลาดเขายังไปได้อีกนะคะ คุณสามารถที่จะดีไซน์แบบนี้แล้วทำช่องโซเชียลมีเดียแล้วก็เปิดขายช่องของคุณอย่างได้เลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดีย ที่เราเริ่มแล้วเนี่ยทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย2อันเนี่ยทำวันเดียวก็เสร็จแล้ว ถัดไป mini e-book อาจจะเป็นอีบุ๊กธรรมดานั่นแหละ แต่แค่มันมีไม่กี่หน้าเนี่ยพวก how to 5-10 หน้านี่ก็ขายได้ นี่ก็ขายได้จริงๆ ซึ่งจะบอกว่า how to มีอะไรบ้าง ต้องอันนี้เป็นสายข้อมูลนะเราอาจจะไม่ต้องรู้ข้อมูลทั้งหมดค่ะ แต่ว่าเราให้ ChatGPT รวบรวมข้อมูลให้เราได้ เหมือนที่ป๊อปพานักเรียนทำไฟล์ PDF ให้ขายดีอะไฟล์ PDF ที่ขายก็คือให้ ChatGPT รวบรวมไอเดียทำ Digital Product ไปขายที่ Etsy ซึ่งคลาสนี้เป็นคลาสทำง่ายแล้วก็นักเรียนขายดีด้วย ทุกวันนี้นักเรียนยังขายได้อยู่เลยอะ โอ้ เอาเป็นว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ไว้เดี๋ยวป๊อปจะมาพาทำไว้ป๊อปมาพาทำขายไอเดีย โดยให้ ChatGPT รวบรวมไอเดียมาให้ แล้วเราก็เอาไปทำเป็นไฟล์ เอาไปทำเหมือนเป็นอีบุ๊กเล็กๆ แล้วก็เอาไปขายที่ Etsy โอ้ คุณลองไป search ดูก็ได้คำว่า Digital Product Idea แบบนี้มันจะขึ้นเต็มเลย เราเอาแบบนั้นละค่ะมาขาย ต่อ อันนี้ทำแบบเดียวก็เสร็จ step ถัดไป Audio Book Podcast Affirmation อันนี้อาจจะไม่ได้อิงกับแพลตฟอร์ม คุณสามารถเอา Audio หรือ Podcast นี้ไปทำช่องสีแดงได้ แล้วก็เราจะมีรายได้จากการที่คนดูคลิป แต่มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ แต่มีอีกอันนึงที่ป๊อปอยากจะแบบนำเสนอ ป๊อปก็เพิ่งไปเห็น keyword มาเมื่อวาน ไว้เดี๋ยวจะแตกอันนี้มาให้ดูค่ะ คุณสามารถทำ audio คุณสามารถทำ audio affirmation หรือทำ sound เสียงต่างๆทำ sound เสียงแบบเสียง meditation เสียงน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณสามารถเอาไปลงขายที่ Etsy ได้ด้วย มันคือ keyword เป็น audio sound affirmation ประมาณเนี้ย ซึ่งอันเนี้ย เราจะต้องเหมือนแบบขยับไปด้วยนะ หมายความว่าเราให้ ChatGPT เขาคิดไอเดียมาให้เรา ถ้าคุณทำ sound เสียงจะง่าย แต่ถ้าคุณทำ sound แบบ affirmation อะที่มันเป็นมีเสียงพูดอะคุณก็จะต้องให้ ChatGPT ทำสคริปต์มาก่อน ทำสคริปต์เสร็จแล้วคุณก็เอาไปเข้าแอปอย่าง Suno ก็ได้ ให้เขาทำไฟล์เสียงออกมาให้เรา แล้วเราก็เอาไฟล์ MP3 เนี่ยค่ะ ไปขายที่ Etsy อันเนี้ยมีขายแล้วจริงๆ เดี๋ยวมาพาดูตลาด อ่ะ สุดท้ายก็คือ digital sticker Digital sticker ตัวนี้บอกก่อนว่าเราเน้นขายที่ Etsy นะคะ เพราะว่าเราจะเน้นทำสำหรับคนทำ Good Note หรือ Planner คนที่ใช้อะค่ะ เราทำ digital sticker เพื่อคนที่ใช้ Good Note หรือ Planner เพราะฉะนั้นเราจะขายที่ Etsy เป็นหลักมันง่ายค่ะ ขาย Etsy หรือ Gumroad ก็ได้ เราจะได้เป็นไฟล์ PNG ซึ่งตัวนี้เราก็ไปที่เดิมค่ะ เราไปที่ ChatGPT ก่อน ให้ ChatGPT คิดไอเดียให้เรา อันเนี้ยน้องพียังทำได้เลย แสดงว่าพวกคุณทำได้แน่นอน ให้ ChatGPT ช่วยคิดไอเดียสำหรับการทำ digital sticker จากนั้นเราให้ ChatGPT ค่ะ เขาออกแบบตัวสติกเกอร์มาให้เราด้วย แล้วเราก็เอาไอ้ตัวสติกเกอร์นั้นอะไปส่งขาย นี่ทำแค่นี้ แล้วก็ทำเยอะๆค่ะ ให้มันลงตลาดเยอะๆ เดี๋ยวถ้า key มันใช่อะค่ะ เราก็ให้เดี๋ยวอัลกอริทึมทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีค่อยๆมียอด แต่ถ้ายังขายไม่ได้สำหรับมือใหม่ที่แบบลงไปแล้ว 30 วันแล้วเนี่ยยังขายไม่ได้ คุณต้องไปปรับ keyword ปรับ keyword ให้ ChatGPT ปรับให้เหมือนเดิม แล้วก็Presentation ขอไอเดียจาก ChatGPT ได้ ทั้งหมดเนี้ยนักเรียนป๊อปใช้งานกันจนชีวิตดีขึ้นทันที ตั้งแต่ป๊อปเริ่มให้ทุกคนใช้ ChatGPT โดยเฉพาะตัวป๊อปพร้อม AI นะคะ ที่ป๊อป train มาเพื่อขาย Etsy Train มาเพื่อการตลาด Etsy เลยแต่ถ้าใครที่แบบว่า โอเค ยังไม่แน่ใจไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำค่ะ อันนี้ ตัวนี้ทำง่าย แล้วก็เริ่มต้นได้ไว สนุกด้วย ยังไม่อยากให้คุณซับซ้อนมากๆ แล้วก็มันมีตลาดของมันอยู่แล้ว key ก็คือลงมือทำแต่ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มต้นทำยังไง ก็ไปค่ะ อันนี้ป๊อบมีคอร์สคอร์สล่าสุดอันนี้ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ คอร์สนี้นะคะทำ digital sticker ตัวนี้นะคะ ซึ่งถ้าตอนนี้มีโปรใหม่มาให้สำหรับคนที่ลงทะเบียนตอนนี้ 1,890 คุณจะได้ป๊อปพร้อมไปใช้ด้วย ป๊อปพร้อม AI ค่ะ เป็นป๊อปที่เก่งการตลาด Etsy 2 อันนี้ 1 คุณได้คอร์ส 2 คุณได้ป๊อปพร้อม AI ที่ให้คุณไปใช้ถามเรื่อง Marketing Etsy ต่างๆ คู่กันโปรนี้เฉพาะถึงเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจก็ทักไปได้เลยที่ Line @krupop แล้วก็บอกว่าขอโปร digital sticker คู่กับป๊อปพร้อม เดี๋ยวแอดมินจัดให้ค่ะ 1,890 บาท คุณได้ป๊อป AI ไปใช้ด้วยเลย โอ้ หรือถ้าคุณอยากได้เป็นคอร์ส การ์ดตะกี้เราพูดถึง affirmation card ใช่ไหม นี่เผื่อใครที่สนใจตัว affirmation card นะคะ ก็มีคอร์สให้คุณด้วย นี่ ก็ได้เหมือนกันราคาเดียวกันค่ะ 1,890 บาท บวกป๊อปพร้อม AI ป๊อปพร้อม AI หน้าตาเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวจะพาคุณไปดูด้วย ก็คือ เขาใช้ดีมากทุกคน แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะ ถามเขาได้ทุกอย่างเรื่องเกี่ยวกับ Etsy นะคะ เนี่ยช่วยเขียนแท็ก 13 ช่องให้หน่อย งานนี้ขายไม่ออกช่วยดูไว้ให้หน่อย ช่วยก็คือป๊อปพร้อมตัวเนี้ยป๊อป custom ตัวเนี้ยป๊อป train มาเพื่อให้เขาช่วยคุณในเรื่องของ Marketing Etsy เขาจะดูร้านให้คุณได้ เขาจะปรับ keyword ให้คุณได้ เขาจะช่วยวางแผนให้คุณทำงานขายที่ Etsy ได้ดีขึ้น อะไรที่คุณติดปัญหา ไม่รู้จะใช้ title ยังไง คุณถามเขา ใช้คู่กันกับ ในคอร์ส Digital Product คุณสามารถถ้าคุณใช้แบบจ่ายตังค์นะคะ คุณใช้แบบ plus นะ คุณสามารถที่จะทำรูปในนี้ได้เลย ก็คือใช้ prompt ตัวเนี้ยแล้วก็ทำรูปไปด้วยเลยจ้ะ ใช้ป๊อปพร้อม AI ตัวเนี้ย ทำรูปไปด้วยเลย อยู่ในแชทนี้ไปเลย อ่ะ โอเค 1,890 บาท คุณจะได้ป๊อปพร้อมตัวนี้กับคอร์สที่คุณเลือกนะคะ จะเป็นคอร์ส มี 3 คอร์ส คุณเลือกได้เลย มีคอร์สนี้ มีคอร์สการ์ด นี่ค่ะ มีคอร์สการ์ด แล้วก็มีคอร์สtaxing ตัวนี้มีคอร์ส taxing คอร์สละ 1,890 บาท คุณจะได้ใช้ป๊อปพร้อม AI ตัวนี้ไปด้วย ซึ่งมันเป็นป๊อป มันเป็นพร้อม เป็นป๊อปพร้อมที่ป๊อปพร้อมช่วยพวกคุณ แล้วก็train มาเรื่อง Marketing Etsy คุณจะหมดปัญหาเรื่องไม่รู้จะใส่ title อะไร ไม่รู้จะคิด tag ยังไง ไม่รู้จะทำ present แบบไหน เขาช่วยคุณได้หมดเลย เอาเป็นว่าถ้าสนใจก็ทักไปที่ Line @krupop นะคะ ชีวิตง่ายขึ้นทันที ถ้าคุณมีป๊อปพร้อม AI ไปค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย